กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพบกับผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่ที่เกม Clash Mini นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันเป็นแนวแบบคล้ายๆ Auto Battler ครับ แต่ว่ามันเน้นการต่อสู้ระหว่างตัวต่อตัวหรือ หนึ่ง วี หนึ่ง เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมก็มีหน้าที่ในการเลือก unit แล้วก็วาง unit ตามพลังงานที่มีนะครับ แล้วก็สามารถ refresh ร้านค้าได้ด้วย คือ unit ที่มันโผล่ออกมาเนี่ยมันสุ่มนะครับตาม deck ของเรา ก็คือเดี๋ยวเวลาเราเล่นจบเล่นอะไรเงี้ยมันจะมีตัวของร้านค้าด้วยนะครับ ก็เอาไว้ทำการซื้อ unit ได้อะไรได้นะฮะ มันก็จะสุ่ม unit พวกนี้แหละมาขายนะครับ แล้วเราก็ต้องคอยบริหารจัดการให้ดีครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ unit ที่เราจะเลือกลง ตำแหน่งที่เราจะเลือกลงใช่ไหมครับ อ่ะแล้วก็การแข่งจะเป็นสามในห้าครับ ใครชนะสามรอบก่อนก็จะเป็นฝ่ายชนะไปจริงๆนะครับ เอ่อ อัปเกรดยังไงดี ไม่อัปเกรดดีกว่า คือถ้าเกิดเราเลือกตัวเดียวกันมันอัปเกรดได้ไง ผมเปลี่ยนตัวดีกว่า เน้นเน้นเน้นจำนวนก่อน เน้นจำนวน เออ เน้นจำนวน เน้นจำนวน โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับ แมตช์นี้จะเป็นยังไงครับ ฝั่งเขาวาง unit ยังไงเอ่ย เขาวางเรียงกันเป็นตับแบบนี้เลย อ่ะ จัดไปครับผม แตกไปหนึ่งแล้วผม ไหวไหม ไหวอยู่ ไหวอยู่ อุ้ย โดดทับไม่ทัน เป็น ability ของตัวใหญ่ๆที่ผมมีครับ แต่ว่าโดดไม่ทันไงตายก่อน <laughs> โอเคครับ ชนะสองในสามไปแล้วนะครับ เหลืออีกรอบหนึ่งถ้าแมตช์ต่อไปผมชนะก็คือจะชนะเกมนี้ไปเลยนะฮะ เออเน้นจำนวน เน้นจำนวน เออ อัปเกรดไป ตัวนี้อัปเกรดไม่ได้แล้วพลังงานหมด โอ้ตัวนี้แล้วกัน เมื่อกี้เขาวางเลนนี้ใช่ไหมผมเปลี่ยนเอาตัวนี้มาวางเนี่ย เพราะตัวนี้มี ability พิเศษไง มันจะปาหอก อ่ะ เดี๋ยวลองดูครับ แมตช์นี้จะเป็นยังไง สอง หนึ่ง ลุย ดูสิเขาวางที่เดิมเปล่า ถ้าวางที่เดิมเสร็จ โอ้ย ไม่ครับ แต่ก็ยังดีปาโดนสองตัว เอ้ย ตัวเดียว ตัวเดียวไม่ได้สองตัว แตกหนึ่งครับผม เยี่ยม แตกสอง แตกสาม มีโอกาสชนะสูงครับ แตกสี่ โอ้ย มันฮิวอ่ะ ตัวนั้นมันฮิว แล้วไงเล่า เรียบร้อยครับผม ก็จะเป็นฝ่ายชนะไป เข้าใจลักษณะการเล่นหรือยังครับ เล่นใช้เวลาไม่นานนะแป๊บๆจบครับ ทีนี้โหมดการเล่นนะครับ มันมีสองโหมดนะครับ ที่ผมเล่นให้ดูโหมดเมื่อกี้ก็คือมันจะจบไวมากนะครับ ก็คือเป็น Duel ส่วน Rumble เนี่ยมันจะเล่นทั้งหมด แปด คนด้วยกันนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการเล่นเลยกัน เดี๋ยวอธิบายให้ฟังเพิ่มกันแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงครับ เอาล่ะ มาลองดูบรรยากาศ Rumble เลยกันแล้วกันครับ ผมยังคงใช้สูตรเดิมนะครับ เอาตัวนี้แล้วกัน ปลาหอก อ่ะ เดี๋ยวลองดู ถ้ามันวางเลนเดียวกันก็โดนอ่ะ อ้าว โดนหนึ่งตัว ไป ปิ้ว โอ้ แตกเลย <laughs> เฮ้ย ตัวขุดดินมันมุดดินมาแนวหลังว่ะ เอาแล้ว อันตรายจริงๆ หุยตัวนั้นมันกลางโล่อะ เป็นฮีโร่ของฝ่ายตรงข้ามครับ เออ เออ ได้อยู่ ยังชนะอยู่ครับผม ชนะจ้า โอเค ทีนี้ดูด้านล่างได้เห็นไหมครับ มันก็จะมีบอกเนาะ ใครชนะใคร ใครแพ้ใครนะฮะ จัดมา รอบนี้เน้นฮีโร่เน้น unit เป็นหลัก ผมว่าผมโยกเลนหน่อยดีกว่า โยกเลนหน่อยโยกเลนหน่อย แล้วก็เน้นจำนวน เน้นจำนวน เน้นจำนวนก่อน <laughs> เน้นจำนวนก่อนเดี๋ยวค่อยอัปเกรดทีหลัง โอเค รอบนี้ดูซิจะชนะไหมมา อ้าวโหวางแบบนี้ยังได้หนึ่งตัวไม่เป็นไร ยังได้หนึ่งตัว โดดทับเยี่ยม อุ้ยแตกแตกสองเลยมันมีตัวธนูมันยิงทะลุเนี่ยมันวางเลนเนี้ย เออเสียเปรียบเสียเปรียบดิเห็นไหมมันยิงโดนสองตัวหืมต้องหามาใช้บ้างแล้วครับโกงดีครับ เออแต่ผมยังผ่านไปได้ครับรอบนี้โอ้ยใจหายใจคว่ำหมดครับผมนึกว่าจะแพ้ซะแล้ว โอเคคะแนนผมสูงสุดเลยครับในรอบนี้ มาเอานี้ ไอ้ใครเดี๋ยวเนี่ยเอานี้แล้วกัน เออแล้วก็ต้องระวังมันยิงทะแยงไงนักธนูอ่ะ เอาไงดีวะเนี่ย อัปเกรดใครดีอัปเกรดอัปเกรดตัวฮิวแล้วกัน โอเคพอ รอดูนะครับ <laughs> ว่าจะยังไง รอบนี้ เปลี่ยนเขาเปลี่ยนไหมเขาเปลี่ยนตำแหน่งเขาไม่เปลี่ยนตำแหน่งเวรกรรมปาว่าวแล้วโดนนักธนูยิงสอยอืม บอกเลยว่าอันตรายครับโหนักธนูโกงมากเลยอ่ะตัวเนี้ย จุดอ่อนของมันมีเพียงอย่างเดียวคือมันบางเท่านั้นเองครับ เออต้องจัดการมันให้ได้ สู้เขาสู้เขาสู้เขาเออ โอเคครับผมชนะสามแมตช์รวดจ้า เย่ ก็อย่างที่เห็นครับว่า คือมันมีทั้งหมดแปดคนจำได้ไหมอ่าก็คือเขาจะเอาคะแนนของคนที่สูงที่สุดสี่คนอ่ะมาทำการแบ่งเป็นทัวร์นาเมนต์แบบนี้ครับก็คือแข่งรอบตัดเชือกกับชิงชนะเลิศนั่นเองคราวนี้เป็น semi-final แล้วนะครับก็คือแพ้แล้วแพ้เลยนะจะไม่มีการเก็บคะแนนเหมือนเมื่อกี้นะครับไอ้สู้สามรอบแรกเนี่ยมันคือการเก็บคะแนนไงแต่คราวนี้ไม่เก็บแล้วนะครับอันนี้คือของจริงแล้วนะครับนี่อัปเกรดขึ้นเวลสามไปเลย มันวางตรงนี้เหรอนี่แล้วกันเบื่อพวกนักธนูมากเลยมันยิงโดนไหลแต่เราจะวางกระจายกระจายกันก็ได้นะเออเดี๋ยวค่อยวางเดี๋ยวค่อยวางคนนี้ไม่มีนักธนูอ๋อมีนี่หว่าเวรกรรม อือหือ บอกเลยว่ามีโอกาสแพ้สูงครับถึงแม้ว่าสามแมตช์แรกผมจะชนะแล้วไงอ่ะเพราะว่าตอนนี้มันถึงรอบ semi-final แล้วไง เอาดิ เอาดิเอาดิเออโอเค เรียบร้อยครับชนะสี่แล้วนะครับ คราวนี้ก็เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับถ้าชนะก็คือชนะแล้วนะครับไม่มีแมตช์แก้ตัวแล้วนะครับ เอาละมันวางนักธนูตรงไหนนะไอตัวนี้ไม่มีนักธนูใช่ไหม ผมว่าผมเอาพวกนี้ขึ้นไปก่อนเลยดีกว่า อืม แล้วก็เอาตัวนี้อัปเกรด ไม่มีแล้วอะอ่ะโอเค ไปลองดูกันแล้วกันครับ รอบสุดท้ายของเราจะชนะเลิศไหมมา โชคดีครับปาไป ไอ้นั่นมุดดินมาเข้าแนวหลัง โดดทับเร็วเออ ยังได้อยู่ยังทับได้อยู่ อุ้ยไม่น่าไหวว่ารอบนี้ไม่เป็นไรครับฮีโร่ผม ability ทำงานแล้วยิงออกหลายดอก เออเยี่ยมเยี่ยม อุ้ยโดนสะท้อน แล้วไงเราแล้วไงใครแคร์ฮิวฮิวเออชนะครับผม <laughs> ชนะเพราะฮีโร่หลักเลยนะครับที่ผมเลือกมาเป็นนักธนูครับมันยิงกระจายโดนสามตัวไงโอเคครับผมนี่คือโหมด Rumble นะครับก็จะใช้เวลาในการเล่นนานกว่าเพราะว่ามันมีแปดคนถูกไหมครับการเล่นสามแมตช์แรกเนี่ยมันก็จะคำนวณว่าใครมีคะแนนเยอะที่สุดสี่คนเขาก็จะจับมาทำการแข่งขันเป็นรอบตัดเชือกแล้วก็ชิงชนะเลิศนั่นเองครับ ทีนี้ชนะเสร็จแล้วยังไงต่อก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยมารับของรางวัลที่ด้านขวาบนตรงนี้เห็นไหมครับเออมันก็จะมีรางวัลแจกด้วยบางทีก็แจกมาเป็นกล่องเปิดกล่องมาก็จะได้รับเป็น unit พิเศษเพิ่มเติมอะไรเงี้ยนะครับนี่นี่เห็นไหมรับรางวัลกันก่อน ลองดูซิกล่องนี้ได้ unit อะไรเอ่ย อ่าเป็นตัวใหม่ด้วยนะครับโอเคใช้ได้เลยถ้าเป็นตัวเก่าหลายๆตัวผสมกันก็ level up ได้นะครับเกมนี้มีการ up level ของฮีโร่ด้วยนะก็ได้จากกล่องอะไรพวกนี้นี่แหละ สำหรับวิธีการอัปเกรดก็คือตรงนี้เลยครับข้างๆกันนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันมีสองแท็บคือฮีโร่กับมินิฮีโร่เนี่ยเดิมทีมันจะมีให้เราเลือกสามตัวนะครับรู้สึกจะเป็นสามตัวเนี้ยเนี่ยนะ เออก็สามารถที่จะอัปเกรดได้เช่นเดียวกันเมื่อกี้ผมเปิดกล่องได้ใช่ไหมครับแต่ว่ามันไม่ได้เศษของตัวละครตัวนี้เท่านั้นเองก็เลยไม่สามารถอัปเกรดได้รู้สึกเมื่อกี้จะได้ของคนนี้มาใช่ไหมเออแต่ยังไม่ครบไงต้องครบก่อนถึงจะสามารถปลดล็อกเอามาใช้ได้นะฮะซึ่งฮีโร่เนี่ยเราจะลงไปได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับจะไม่เหมือนมินิมินิเนี่ยก็คือมันจะเหมือนกับเป็นคอลเลกชันของเราสุ่มๆออกมาให้เราทำการเลือกซื้อในการต่อสู้นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับมันสามารถอัปเกรดได้ถ้าเกิดว่าเรามีเศษของตัวละครมากพอนั่นเองครับ คำถามต่อมาคือผมได้ unit ใหม่มาแล้วผมต้องการเปลี่ยนเปลี่ยนได้อย่างไรนะครับก็สามารถที่จะคลิกบริเวณตรงกลางหน้าจอได้เลยนะครับแล้วมันก็จะมีให้เราเลือกเปลี่ยนเห็นไหมอันนี้ก็ต้องไปศึกษากันต่อครับว่าตัวนี้เนี่ยมันดีไม่ดียังไงนะฮะแล้วใช้พลังงานเท่าไหร่นั่นเองนะครับก็ต้องคอยมาศึกษาเรื่องพวกนี้เพิ่มเติมด้วยส่วนคนที่เป็นสายเปย์ก็คือมาดูด้านซ้ายได้เลยครับก็จะมีร้านค้านะครับขายของนู่นนั่นนี่ต่างๆขายฮีโร่ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดใครเป็นสายฟรีก็สามารถซื้อได้เช่นเดียวกันนะครับมันจะมีเงินที่เราสามารถหาได้ฟรีๆซื้อได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้จะอยู่บริเวณด้านขวาบนครับมีแค่การปรับเสียงเท่านั้นเองกับการล็อกอินมันจะไม่มีเรื่องของการปรับกราฟิกหรือภาษาในขณะนี้นะครับเพราะนั้นก็ภาษาไทยยังไม่น่าจะมีนะครับถ้ามีก็แวะมาบอกกันด้วยกันละกันเพราะนั้นสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้กันละกันครับเนื้อหามีแค่นี้ครับ